โอเคไปต่อ มา
Bumblebee, find cover and take out enemies with distance weapons.
เอ ออย่า cover จ้าจ้ากูไปละกูไปละไม่สนละกูไปละกูไปละ วิวลาละ <laughs> กูลาละกูไปละเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ย
Whoa!
โว้
Have to destroy that claw!
ขอทำไร เพราะว่าบีมเปรี้ยวตีนจังเฮ้ย จะตีที่นี่เหรอ
And for my next trick.
เออเออเฮ้ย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 เออปึ๊บปึ๊บ
See me coming.
อ๋อบอมบี้มันพุ่งชนได้สองรอบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอีโกงสัตว์เฮ้ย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 เออ เฮ้ยpowerful ชน โอ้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 เฮ้ยฟึบหลบเฮ้ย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  เฮ้ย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 ชน เฮ้ย โอเคโอเค ฟึบฟึบฟึบเฮ้ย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  เฮ้ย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  จ้าฮึด ฮึดพุ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหลบได้หลบได้หลบได้ก็เสร็จกูครับหลบได้กูหลบได้ก็เสร็จกูเฮ้ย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  เออเฮ้ยทืดพุ่งเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาพังแล้วเหรอ โอเคโอเค อย่างนี้ต้องอะไรนะเฮ้ยจุ๊บ power bomb เออให้เลือกกูหน่อยเถอะ โอเค ฟึบฟึบ แว่นแว่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือ อาร์ต โอเค วู้ อ่ะเมกะทรอน บึม วู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Megatron,
เมกะทรอน
what is the meaning of this?
นี่มันหมายความว่ายังไงออติ
Optimus,
มัส
come to save the day, I presume?
I am here to stop you from destroying the city.
มาช่วยอีกสินะ ข้าต้อง มา
Stop me?
หยุดแกที่จะทำลายเมืองนี้ หยุดกูเหรอ
Oh, Prime!
โอ้พราม
You have no idea what you're really up against, do you? Who is really behind this?
มึงไม่รู้อะไรเลยสินะ ว่าใครอยู่เบื้องหลังแผนการนี้อ้าว อ้าว ไม่ใช่พวกมึงเหรอ
This is our home now, Megatron.
นี่คือบ้านของเราเมกาทรอน
We should respect it.
พวกเราควร
No matter, Prime.
เคารพมันนะ
I have no interest in destroying Earth.
ไม่สำคัญแล้วพราม
But I'm not opposed to making a few, shall we say, improvements?
ข้าไม่สนใจที่จะทำลายโลกแล้ว
<laughs>
อ่ะขำแทนที่มึงจะบอกว่าใครทำ
You've got to break through Megatron's shield.
มันจะขำ อีเหี้ยนี่ อันนี้คือ Rush Attack อ่ะกูทำไปแล้ว อ๋ออันนี้ต้อง Rush Attack ใช่ไหม ฮึโชริวเคน โชริวเคนอีกรอบ เฮ้ยโชริเฮ้ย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  ปึ๊บปึ๊บ อ่ะอันนี้ต้อง Rush Attack เตะ ปูเกตปูเกน เฮ้ยสปูเกตอปูเกน เฮ้ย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  เฮ้ยชอบบับบีว่ะ เฮ้ย โชริวเคน พุ่งเฮ้ยพุ่งเอาสิ เอาโอ้โหโคตรแรง เฮ้ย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  ชนค่อย ชนอีก ชนไปอีกเฮ้ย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 โชฮึด เออเฮ้ยพุ่งมา เฮ้ยโชริวเคนพุ่งอีกพุ่งไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟึบฟึบหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวกดผิดขอโทษเฮ้ยเฮ้ย แป๊บ สปูเกตอปูเกนเฮ้ยจะเต้าเต้าวัดพาเต้าวัดเต้า เอาสิเอาสิเฮ้ยโชริวเคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบ้าเฮ้ย เฮ้ยจะอีกรอบ ชนไปอีกมึงเอาไปอีกรอบ เฮ้ย ฟึบหลบเฮ้ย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  วัดโตวัดเต้าวัดโต เฮ้ย เฮ้ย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 วัดโตวัดโตวัดเต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไม่ต้องลุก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 มึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูอ่ะเสร็จ ลาละลาละเฮ้ยสปูเกตอะปูเกนเฮ้ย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 โธ่วุดเต้าวุดเต้า มาเฮ้ยสปูเกตอะปูเกนเฮ้ยจะวัดเอาไปอีกหนึ่งรอบเฮ้ย ฮะไหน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 มีลิฟต์อุ้ยอุ้ยเหี้ยแรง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 มันแรงมันแรงเฮ้ยมึงทำอะไรหัวหน้ากูมึงทำอะไรหัวหน้ากูเออฮะฮะมานี่มานี่เฮ้ย โชริวเคนเออเฮ้ยจะ เฮ้ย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  เต้าเต้า เฮ้ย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  โธ่ตู้ ตายเฮส ไอ้บะบีมันวะเฮ้ยชอบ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  เล่นมูบีโคตรมันเลย เฮ้อ เฮ้อ What the fuck
What in Cybertron's name?
นั่นมันคืออะไรอะ
Autobots,
ออโตบอท
Megatron is headed for that steel tower.
เมกะทรอนไป ทางหอคอยนั้นแล้วไปกันเถอะ
Move out!
เย่ ยังไม่จบไป โอ้ เอาจริงนะตีเมกะทรอนตีง่ายกว่าไอตีดีวาสเตเตอร์อีก
Follow me!
เย่ไซสวาป
Around for more options.
ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ละ
I won't.
เออเออโถโอเคอย่างงี้
If you use the wind current, you should be able to jump higher than usual.
นี่ ใช้ลมเพื่อให้กระโดดได้สูงขึ้น มึงเป็นหุ่นยนต์จริงไหมเนี่ย มึงเป็นหุ่นยนต์จริงไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้กูจำ มันก็มาทางนี้ มา เจออะไรอีก โอ้โถเยเครอบนี้คันสีทอง ตัวร้ายแม่งโคตรเท่ ว้า มันคือ Ground Soldier อันไหนอันไหนมีลมมีลม
Sideswipe, no need to hold back.
เฮ้ย อันนี้คืออะไร กด LB ability what พุ่งฟันฟันฟัน R1 บึ้มอู้ใส่สวัสดมึงทำอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อ LB อ๋อไอตัว L1 อ๋อที่เราทำกับอติมัสไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโธ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวกูไม่ get กูไม่ get เฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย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 เจ้าเฮ้ยตบตบตบเฮ้ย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  อ๋อ Sideswipe มันแค่นี่เฉยนี่หว่า Sideswipe มันคือการพุ่งไปเฉยนี่หว่าโอเคโอเค ใช้เกรด full อ๋อ
Give it your all.
ใช้แบบ full สินะโอเคโอเคกูขอโทษ
Sideswipe, now!
โอเค get แล้ว get แล้ว get แล้ว
Throw everything you've got at them.
เฮ้ย dropkick อันนี้คือ ultimate full กูใช้ไปแล้ว แม่เพิ่งจะมาสอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจาะ เจาะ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 ฟึบฟึบ อ๋ออันนี้เป็นตัวหนาสินะ ฟึบฟึบฟึบเออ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 พุ่ง ไม่ตายด้วยยัดเค ถึกสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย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  นึกว่า
Never stood a chance.
กูก็นึกว่าจะลัวโดน เฮ้ยเออเออเฮ้ยเออเออเฮ้ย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 สองตัวเฮ้ยเฮ้ยต่อ combo กูต่อ combo เฮ้ยเออตบ เออเฮ้ยชอฮ่อฮ่อ
Worthless.
วู้ใส่สวับไววะ เอโอเค เย่ ใส่สวับไวนะแต่ชอบเล่นบอมบีมากกว่าบอมบีแม่งมันดิ
On your map marks your destination.
ได้เอ
To complete your mission.
เย่ ว่าตีดีวาสเตอร์แม่งยากสุดแหละ ตัวแม่งใหญ่ damage อย่างสูง แต่จริงเมกะทรอนที่เราตีตาม damage มันก็เยอะนะ แค่ว่าตัวมันเล็กแล้วมันมีโอกาส stun เราง่ายกว่า
More enemy combatants. Megatron's serious.
โอ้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 เยอะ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  มันมีปืนไฟกับปืนนี้ใช่ไหมว่าใช้ปืนนี้ดีกว่านะ วีดบึม วีด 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 ชิดไม่โดนวีด บึมวีด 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 บึมกระสุนก็จะหมดแล้วครับกระสุนจะหมดแล้วครับ คือมึงช่วยลงมาหน่อยได้ไหมอ่ะกระสุนก็จะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยกูไปต่อก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 โถทน เฮ้ยโชริวเคนเฮ้ย โทนเฮ้ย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 เจ้าชาฮอตฮอตทนเฮ้ย เฮ้ยโชริวเคนชนไปอีกรอบเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าชาท่อฮอต ตบหนึ่งตบสองตบสาม สาม combo แล้วพุ่งไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยโชริวเคนแล้วพุ่งไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าแป๊บ เฮ้ยโชริวเคน พุ่งชน เฮ้ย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 
Never stood a chance.
ตบหนึ่งโดน ไม่โดนสองโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตบ เฮ้ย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 ตบ พุ่งไปอีกสักหนึ่งรอบเฮ้ยจบปั๊บพ่อห้าต่ออู้อู้โอเคโอเคมันต่อ combo อย่างนี้นี่ เก็ตละซิกเกอร์ ฟึบฟึบ มึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมามึงลงมา มึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมามึงลงมาปึ๊บปึ๊บมึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมามึงลงมา อืม อืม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  อืม ปึ๊บปึ๊บ มึงลงมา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  ปึ๊บปึ๊บ มึงลงมามึงลงมามึงลงมาครับมึงลงมาครับมึงลงมา อ๋ออ๋อไซซอสจะเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอย่างนั้นไปเลยโอเคกู get แล้ว กูเจอ combo แล้ว ปึ๊บมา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  ตบ มา แบบ อ่ะมึงลงมาครับมึงลงมาเออนั่นแหละ โชริวเคน ตบ มึงลงมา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  เออเฮิร์ตโอ้ เฮิร์ต อ่ะไม่โดนเฮิร์ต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  จ้าเฮิร์ตตบเสยเฮิร์ตชนกาอากาศอีกหนึ่งทีเฮิร์ตแล้วก็โชริวเคนเขาให้ SS โอ้โห โดน damage ใช่ไหม ว่าแสดงว่ามี 3S เลยดิใช่ไหม ขณะนี้มี SS มี SS เลย
Tower's dead ahead. Almost there.
หอคออยู่ข้างหน้า ขอเอาของก่อน มันคือ3จุด คือกูต้องไปให้ทันใช่ไหม ดูทรงแล้วน่าจะใช่ ช่างแม่งแมวหรอก <laughs> คือ game นี้ผมกลับไม่เล่นให้ได้100%นะกะเล่นให้จบไปเลย กะรีบๆเล่นอ่ะ เอ้า มีเกาะก็โดนกูสิครับ อ๋อมีชาร์จอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อเพิ่งรู้เนี่ย ดรอปคี ดรอปคี โอ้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  ลานกว้างอย่างนี้ ลางไม่ดีเลยครับ ว้าว พอเป็น CG แล้วภาพกากเลย <laughs> ผมไม่
Can you hear it, Optimus?
ได้ปรับแบบเป็นไฮนะทุกคนขอโทษ ด้วย
It's calling out to those Insecticons, somehow directing them.
ได้ยินไหมออปติมัส เหียงว่ะ ภาษาปรมาเข้าตัวเมกะทรอนงับ ฮึ เออ ลวงวัด เฉียด มึงอีกแล้วเหรอ
My chariot awaits, Optimus.
I cannot have you following me this time.
ข้าจะไม่เจ้าได้ตามข้าอีก ในครั้งนี้
Sideswipe!
ไซ สวาบ
Don't let him escape!
อย่าให้มันหนี
Already on it.
จ้าจ้า อันนี้ก็เบอร์ อ๋อ ใช่ไหม พุ่งเสร็จ ปึ๊บอ๋อแล้วก็ต้องหลบโอ้โหโอเคกู get แล้ว ไม่ต้องหลบก็ได้ไม่จริงๆอ่ะ เฮ้ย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 จ้าฮอตจอด แบบ get ละ get ละ get ละ ปึ๊บปึ๊บ ฮึดดอบ คิก เฮ้ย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  ฮึบ โอ้ what เจ้า what เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้า อันไหน อันไหนหนีสิมึงหนีสิมึงหนีสิมึง ดอบคิก เฮ้ยเฮ้ย อันไหนอย่าหนีสิตัวอย่าหนีสิตัวอย่าหนีสิตัว อย่าหนีสิตัว จะโดนกูอีก อ๋ออ๋ออ๋อมุมกล้องอ๋อมุมกล้อง อ๋ออ๋ออ๋อมุมกล้องอ๋อมุมกล้องอ๋อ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  เฮ้ย เกือบแล้วกู อ๋อมุมกล้องมุมกล้อง มุมกล้องครับอยู่กูนิ่งครับ
Here. It will happen here.
ใช่มันเกิดขึ้นที่นี่ อ่ะเช็ด
Megatron! What?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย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  ทำอะไรไม่รู้อะ ดอบคิก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าปุ๊บหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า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  ปุ๊บปุ๊บ
I'm embarrassed for you.
เฮ้ยเจ้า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 เฮ้ยตบอะเชอ๋ออ๋อห้ามโดนเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค อะไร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 นี่ผักนี่ผักกูเหรอผักกูเหรอกล้าผลักกูเหรอ อ่ะ อย่าเล่นอย่างนี้ โอ้โอ้เจ็บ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  มึงหลายอย่าเล่นอย่างนี้ อย่าเล่นอย่างนี้ เอาชนอีกเอาไอ้ควาย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยโดนนั่นแหละ ฮึตบชีกฮึ ฮึโชริวเคนฮึชนไปอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะฟุบหลบเฮ้ยเฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้าจ้า อันไหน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  ฮึดฮึดตบชีกเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยจะหลบเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ย ตบ ชน อ่ะไอ้เหี้ย ว่าไปโดนขอบเฉยเลย อะไรวะ เฮ้ยจะหลบชีก เอาโดนเสาไฟโดนเสาไฟโดนเสาไฟ กูมีวิธีนี้เว้ยกูรู้แล้วอ่ะเช็ดเช็ดเช็ด อุ้ยเจ้าอุ้ยอุ้ย
Embarrassed for you.
อู้ อู้ต่อ ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย เอ้า เมื่อกี้ชนเหรอ
Never stood a chance.
โอเคชนก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ โอ้โอเค โอเค อืม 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 โอ้ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยกูโดน เสาไฟข้างหลัง เมื่อกี้นี่มองไม่เจอมองไม่เห็นเมกะทรอนจริงๆนะ
I'm embarrassed for you.
โอ้ สะกิดก็ตายแล้วอะจริงๆโอ้ย โอ้ย โอ้ยเมกะทรอนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ก็หลบมา เมื่อกี้ก็หลบแล้ว นี่โดนกูเหยื่อ อุ้ยเหี้ยโคตรยากเลย
Megatron!
อ๋อมันไม่ต้องให้ถึงตัวแบบถึงตัวจ๋าๆก็ได้นี่หว่า โอเค Air combo air combo air combo air combo เออ เออ เอาไอ้ควาย เอากูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูด่ามึงแค่นี้ทีกูเลยเหรอฮะ อันไหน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  เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ยจะหลบ เฮ้ยเฮ้ย ตบเขาให้ เฮ้ยจะปั๊บหลบเฮ้ย จ้า
Foolish Autobot!
เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย กลางอากาศกลางอากาศตายไปกลางอากาศซะ เลือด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  เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ เอาชนชนชน เฮ้ย โชนิ้วเคน เฮ้ย
Out of the way, blockhead!
เฮ้ยกูเลือกหลบโทษที เออ แบบ อ้าวไอ้ควาย <laughs> ชนเองเด้อเนี่ย มึงชนเองเด้อมึงชนเองเด้อ อ้าวโชว์อีกโชว์อีก โอ้ เฮ้ยอ้าวได้เลือดได้เลือดแล้ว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  ได้เลือดแล้ว อ้าวชนชนชน ได้เลือดแล้วได้เลือดแล้วกูได้เลือดแล้วกูได้เลือดแล้วกูได้เลือดแล้ว มาจะตายแล้วมึงจะตายแล้วมึงจะตายแล้ว dropkick แม่งเลย อู้กว่าจะผ่าน เอือ คือ อะไรวะ
My destiny awaits below. As for you,
ชะตารอข้าอยู่
I just engaged the security system. Good luck getting in, Prime.
อ่ะ แล้วสำหรับอะไร
<laughs>
ฉันได้เปิดไอ้ระบบ security ไปแล้วโชคดีนะพราม
Teltran 1, analyze.
It's a ship of unknown origins, buried beneath the city.
ยานลำนี้ ไม่
How do I shut down the security system?
สามารถระบุที่มาได้
It appears there is a dual-layer security protocol in place.
จะสามารถปิด ระบบป้องกันได้ยังไง
You'll first need to disable 3 sub-generators. Once disabled, the primary generator will be vulnerable.
มี sub generator อยู่ตรงนั้น
Autobots,
Autobot
transform and roll out!
เปลี่ยนร่าง ล้อหมุน <laughs> Chapter start return chapter start โอเคเหมือนจะจบเหมือนใกล้จะจบ chapter 1แล้วเนาะมันก็ได้จบ chapter เลยแล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยวไปนั่งตัด part อีกทีนึงแล้วกันเนาะ โอ้เหนื่อย <laughs> โอเคไปปิดระบบ security กันดีกว่า
Uplink activated.
Uplink เปิดระบบ uplink มันคือ save เปล่า เยเคดาบ Dark Star Saber เอามา ปืน Golden Hunter ปืนคู่ โคตรเท่ Photon Destructor เอามา Dark Star Saber อีกแล้ว แต่เรามีเวล6ใช่ไหมแรก อันนี้เวล3หมดเลย คิดว่านะ โอ้เวล7นี้ Steel Hammer ค้อน อ๋อ ก็คือ rank ที่เราได้ก็คือมันจะตามไอ้นี่ใช่ไหม เราจะได้อาวุธที่ดีตามที่ rank ที่เราได้เล่นไว้ใช่ไหมเออดีว่ะ JK Twin Blade Sword C Level 4อ๋อแล้ว SS กูอะได้อะไรอะ หรือว่าผ่านไปแล้ว Switch Generator rank D อ๋อไม่ใช่เว้ย อันนี้อาวุธตามที่เก็บนี่หว่า ตกใจก็นึกว่าตามที่เราได้ rank โอเค Steel Sword อ่ะอะไรเยอะเลยอ่ะ อะไรเยอะเลยวะ อ๋อปืนเยอะเหลือเกิน โอ้ยิงเยอะ <laughs> โอเค RT Option Change Character อ๋อกด RT เปลี่ยนได้เหรอ?